ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากที่พักนะคะพัทยาแล้วก็ไปฝากรถแถวแถวใกล้ๆแหลมเอ่อแหลมบาลีไฮท่าเรือเกาะล้านนะทุกคนก็เราก็จะไปเกาะล้านกันค่ะ บ๊ายบาย
ออกจากที่พักนะคะเราก็จะมุ่งหน้าสู่แหลมบาลีไฮนะคะ เป็นท่าเรือไปเกาะล้าน
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ ก็เกาะล้านอ่ะ คุณกิติคะตอนนี้คนทั้งประเทศไทยนะคะ ได้มารวมกันที่เกาะล้านกันหมดแล้วนะคะ โอ้โหคนเยอะมาก เยอะเกิน เอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่บนเกาะเลยนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันบนเกาะค่ะ
ถึงท่าหน้าบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมารอรถของที่พักนะคะที่นี่รอไม่นานนะคะ ที่พักก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มารับเราแล้วค่ะ
ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็ใกล้หาดค่ะ นี่ ชื่อโอเกาะล้านนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ชื่อชื่อว่าโอเกาะล้านค่ะ พักที่โอเกาะล้านนะทุกคนสามคน นี่ ก็ไม่ถ่ายภายในห้องนะคะ เพราะว่าเละหมดแล้วค่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าที่พักนะคะ ทุกคนเราก็มาเดินหาร้านคาเฟ่เนาะอยากไปถ่ายรูปแล้วก็อยากไปดริงก์น้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินมาที่ที่พักหนึ่งนะคะ จะมีคาเฟ่ด้วยซึ่งก็ไม่ไกลจากที่พักของกี้ค่ะ แน่นอนว่าสั่งเมนูโปรดค่ะโกโก้นั่นเอง เราก็จะมานั่งจิบของหวานนะคะ ทุกคนเอาตรงๆคือถ้าไม่ได้กินของหวานไม่มีแรงเดินเลยจ้า
ก็มา นั่งดื่มโกโก้ชมวิว ทะเล ชิมก่อน ชิมโกโก้ของเชอเอ อืม อร่อยเข้มข้น สดชื่นมากๆ เราก็จะไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็จะไปถ่ายรูปกัน ก็จะมีน้องถ่ายให้ เพราะว่าพี่ไม่สบาย ไปไปไปนั่งโซนของเราโซนของเรา นี่นะคะเราก็จะได้นั่งเอ่อเป็นโปรโมชั่นของที่พักค่ะก็จะได้ที่นั่งฟรีด้วยแล้วก็จะมาวางของอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปถ่ายรูป ไป ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เราก็จะไปเปลี่ยนคือตัวนี้เราถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเพื่อมาเล่นกิจกรรมทุกคนเราก็จะเล่นเจ็ตสกีนะคะ ครั้งแรก ตื่นเต้น
สี่คนคว่ำสี่ครั้งได้ไหมคะ
ก็จะมี banana boat นะคะ แล้วก็เจ็ตสกีค่ะที่ที่พักเขาให้เล่นฟรีเนาะเพราะว่ามันจะคือราคามันรวมกับที่พักไว้แล้วแหละทุกคน <laughs> Hi โอเค <laughs> Hello <laughs>
เราก็ต่อคิวเล่นเจ็ตสกีนะคะ นี่ก็เป็นการเล่นเจ็ตสกีครั้งแรกของกี้ ตื่นเต้นมากทุกคน
พี่ไม่ไปไกลได้ไหม
ตามเลยด้วยนะ ฮะ ตามเลยด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวมือมือวางไว้
เอามือวางไว้ตรงนี้ พี่ขับเลยนะ พี่ขออนุญาตออกกล้องได้ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ขับนะ
ตรงไหน
ลองขับดู
ข้างนี้ใช่ไหม ข้างนี้หนู
ให้ผมถือกล้องให้ไหม
อ่ะ พี่เดี๋ยวดึงกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยวมันต้องเลี้ยวตรงไหนคะ
ก็ขับเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย อันนี้คือคันเร่งนะพี่
อ๋อ นี่คือคันเร่ง
ใช่ค่อยๆกดค่อยๆกดฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ต้องกดครับผมไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ อ๋อ ค่ะไว้ตรงนี้
นี่กดกดค้างไว้เรื่อยๆ ไปช้าไปเร็วอยู่ที่เรากดคันเร่งนะ ตรงไปฝั่งนี้พี่เลี้ยว โอเคแล้วก็จับแฮนด์
จับแฮนด์ให้ตรงๆใช่ไหม
อ่าแล้วก็ตรงไปเลยครับ มีคลื่นเป็นธรรมดาครับผม
กลัวตก
เลี้ยว ขวาหน่อยเลย
โอเค
โอเคตรงตรงไปตรงตรงไปตรงนี้เลยครับพี่
โอ้ พี่พี่ขับเลย
มันไม่น่ากลัวพี่มันโยกเยกเฉยๆไม่คว่ำครับผม
ได้เวลาเลี้ยวกลับหรือยังคะ
ตรงตรงไปตรงนู้นนะพี่
พี่ มาค่ะพี่ขับเลยค่ะ
ด้วยความที่ขับครั้งแรกค่ะทรงตัวไม่อยู่จริงๆอยากเล่นแต่กลัวตกมากเป็นว่าให้พี่เขาขับจะดีกว่านะคะตอนนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องลงตรงค่ะ
โอเค
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ สภาพ สภาพ สนุก แต่ว่าการเป็นตายาน แต่ก็เป็นตายานอยู่ กล้องนะคะ โอเคสบายใจแล้วได้เล่นแล้ว ไปเฟิร์นเข้า
ไปไหน
ไปไหนต่อ
ไป
ไปเลาะเอาสุดนี่แหละ โอเคค่ะทุกคนเราจะได้ไปที่หาดอื่นแล้วนะสนุกมาก ไปกัน ทุกคนเราก็จะไปหาดเทียนกันนะคะ เขาบอกว่าเลี้ยวขวาแล้วขึ้นเขา โอ้ที่พักตรงนี้สวยจัง ไปกัน สวยมาก หาดเทียนอยู่ตรงไหนคะ <laughs> ตรงนี้กี้อยู่หาดอะไรอ่ะ จำไม่ได้ทุกคน ทุกคนน้ำตรงนี้คือแบบใสมากๆ เลิศ ใสจริงอะไรจริง เฮ้ยเลิศอ่ะ Wow, it's amazing today. <laughs> เออแช่น้ำ แช่น้ำ ไปค่ะทุกคน ใช่ นี่แหละคือหาดเทียน หาดที่กี้มาก่อนร้าน แล้วก็ไม่เคยได้มาสักที นั่นก็คือหาดเทียนนั่นเองค่ะทุกคน เจอแล้ว แล้ว น้ำคือแบบใสมากๆ นี่แหละทุกคนจะมาหาดเทียนแต่ละครั้งอ่ะ ก็คือจะมาแต่ว่าไม่ได้มาสักที รอบนี้ได้มาแล้วค่ะ ดี Excuse me ต่างชาติเยอะค่ะทุกคน ก็ เออ ก็เยอะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ต่างต่างชาติเยอะ แล้วก็อุ้ยน้ำใสมากแม่ น้ำคือแบบใสอ่ะ คือดีอ่ะ
กลับจากหาดเทียนนะคะ แล้วก็แวะคาเฟ่มาเติมน้ำตาลเข้าเส้นเลือดกันค่ะทุกคน คาเฟ่ดังในเกาะล้านน่ารักมากๆทุกคน
ทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศเกาะล้านช่วงประมาณหกโมงเย็นนะคะ นี่เรามาไม่ทันอะไรนะตะวันตกเหรอ นางคุยกับหมา มาแล้ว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 อุ้ยมันเป็นหมาแฝดปะวะ มาแล้ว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  เออดูดิ นี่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  นี่นี่นี่ใครนี่เราก็มานั่งกินลมชมวิวนะคะ ที่หาดตาแหวนค่ะ ตรงใกล้ๆที่พักของเราเลยตอนแรกว่าจะออกมาดูพระอาทิตย์ตก แต่ไม่ทัน ไม่ทันแล้ว เพราะว่าใกล้จะตกแล้ว นี่ค่ะทุกคน สวย บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนตอนเย็นบรรยากาศดี อยากลงมาเล่นน้ำ ทุกคนตอนนี้กี้ก็มาอยู่ที่ทะเลเรียบร้อย ลืมถอดรองเท้าค่ะ <laughs> ลืมถอดรองเท้าแล้วคือแบบผมแบบอืมลืมถอดรองเท้านะคะ ก็ใส่รองเท้ามาด้วยเลย ก็ไม่รู้ว่ามันจะลอยขึ้นมาตอนไหน <laughs> นี่บรรยากาศดีมาก เย็นสบายค่ะทุกคน ตอนนี้กี่โมงเนี่ย ที่ลงมาเล่นน้ำก็ประมาณหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ข้างหลังเขาก็เริ่มจากเอ่อเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เริ่ม เริ่มอะไรวะ <laughs> เริ่มอะไรวะ จะว่ายังไงอะทุกคน เริ่มมีตั้งร้าน เออ เริ่ม เริ่มตั้งร้านนั่งชิลแล้ว ก็จะเป็นนั่งชิลกินข้าวเย็นอะไรประมาณเนี้ย ทุกคน ก็จะมีเพลงชิลๆใดๆเอ่ยดูเด็กๆเล่นน้ำสนุกมาก นี่ อุ๊ย ตกใจหน้าตัวเอง สนุกไหม สนุกไหมครับ <laughs> ไปเล่นน้ำค่ะ
ระวังลึกไอ้อ้วน
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปทานข้าวนะคะ แล้วก็ไปกินที่ร้านนี้ อากาศทะเลตอนเย็นบรรยากาศคือแบบดีมากๆเลยทุกคน คือดี ลมพัด มาแล้ว
สั่งเห็นไฟเหรอ
อะไรอ่ะ ฉันจะกิน ฮะ
ของเขาเหรอ
อืม ขอบคุณค่ะ
เอาอะไร อ๋อ
ก็จะมีเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะคะ ต้มยำกุ้ง แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะทุกคน
ยังไม่หมด
นี่
มาเหรอ
ฮะ กินข้าวกันค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเฟรนช์ฟราย
อะไรอย่างเงี้ยเธอ
อู้อันนี้เนื้อ เธอก็ตักไปเลย แบ่งครึ่งไปเลย อันนี้จะเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะคะ นี่น้ำจิ้มแจ่วอยู่นี่ วางไว้เลย อืม อร่อย อืม อันนี้ หมก อะไรนะจำไม่ได้ค่ะ
หมกมะพร้าวห่อหมกมะพร้าวทะเล
อ่ะ ฮะ ห่อหมกมะพร้าวทะเลค่ะจำได้แล้ว อร่อย
เอาคาโกมาเลย
ปิดจ้า อร่อยจ้ะ แต่ว่าเนื้อย่างจิ้มแจ่วนี่อร่อย อ่ะ คุณพี่ตัก ต้มยำกุ้งให้หน่อยค่ะ ฟังเพลงไปกินข้าวไปค่ะทุกคน ได้ feel สุดๆ แถมยังนั่งอยู่ริมทะเลด้วย คือเลิศคือปังไม่ไหว ขอบคุณจ้ะ ขอไฟน้อย ต้มยำกุ้ง นี่ชิมก่อน อืมอร่อยทุกคน อร่อย อร่อย เข้มข้นน่ะ อันนี้แมงกะพรุน อันนี้ปลาหมึก ตอนนี้ก็เป็นวันที่วันที่ห้าแล้วนะคะ คือเราก็กำลังจะกลับนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาชมบรรยากาศเกาะล้านช่วงกลางวันก่อน คนเยอะ คนก็ยังเยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน น่าจะเป็นทัวร์จีนมา
นั่งชมบรรยากาศก่อนกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็แว้นมอเตอร์ไซค์ไปที่ท่าเรือนะหน้าบ้านนะคะ
ที่เราถึงที่อยุธยานะคะ ตั้งแต่ออกชลบุรีมาคือยิง คือสามร้อยกว่าโลแล้ว นอน นี่เพิ่งตื่นจ้ะถึงอยุธยาค่ะทุกคน ไปหาอะไรกินกัน เราก็ได้แห้วมากินนะคะทุกคน อ่าไม่ใช่แห้วมันคือสมหวัง
สมหวัง
ถ้าเราพูดแห้วเราก็จะแห้ว แต่ถ้าเราพูดว่าสมหวังก็จะสมหวังนะคะ แต่ยังไงแห้วก็มาก่อนสมหวัง อืม
ล่างขนมบ้าบิ้ง
นี่ก็คือ
คือตรงโซนตลาดโรงเกลือ
หมูปิ้งนะคะ ดูหมูปิ้ง
โฆษณาลงเกลือลูกศรตรงนั้นไงลุงพูด <laughs>
นี่คือหมูปิ้งนะคะทุกคน ข้าวเหนียว
ก็กินข้าวเติมพลังที่จังหวัดอยุธยานะคะทุกคนจากนั้นเราก็มุ่งหน้าสู่อุดรธานีแบบยาวๆเลยค่ะก็จะมีแวะพักรถบ้างอะไรบ้างนะคะเอาเป็นว่าทริปนี้ใช้เวลาถึงสี่วันกว่าจะถึงเกาะล้านค่ะทุกคนรวมๆแล้วนะคะใช้เวลาเที่ยวไปทั้งหมดหกวันแฮปปี้มากค่ะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะบ๊ายบาย